เอ้า
ฮะ
พอหรือเปล่า
เยอะแยะเลย สำหรับเครื่องปรุงที่เราจะทำแกงเปรอะหน่อไม้ก็มีดังนี้นะคะ มีนี่ค่ะ ใบยะนางค่ะ ก็หน่อไม้ ปลาร้า แล้วนี้ขี้ปลาทู คล้ายๆไตปลาค่ะ คนอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีชอบทานนะคะ แล้วก็จะมีเกลือเล็กน้อย น้ำตาลทราย น้ำปลา ผงอูมามิ อันนี้คือข้าวค่ะ ข้าวเจ้าที่เรานำมาแช่น้ำ ให้นิ่มแล้วเราก็จะโขกทำแป้งค่ะ ทำข้าวเบือค่ะ เสร็จแล้วก็จะมีหมูค่ะ หมูสามชั้น ถ้าเป็นสมัยเมื่อก่อนเขาก็จะไม่ใส่เนื้อสัตว์นะคะ แต่ สมัยนี้นิยมทานเนื้อสัตว์กันมากขึ้น เราก็เลย ใส่เนื้อสัตว์ค่ะ แล้วก็มีนี่ค่ะ ผักที่จะใส่นะคะ ก็มีเห็ด อันนี้ตะไคร้เป็นส่วนของพริกแกงนะคะ มีเห็ดค่ะ แล้วก็มีใบแมงลัก มีชะอม ที่ส่วนของพริกแกงก็จะมีตะไคร้ กระชาย หัวหอม พริกสด แล้วก็มีผัก มีข้าวโพดด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มรสชาติหวานๆนะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะไปทำการ เตรียมวัตถุดิบเหล่านี้ให้พร้อมที่จะแกงค่ะ อ่า เดี๋ยวจะไปโขลกใบยะนางให้ละเอียด แล้วก็ ผสมน้ำแล้วก็คั้นเอาน้ำเขียวๆของเขานะคะ แล้วก็จะไปเตรียมหั่นผักตำพริกแกงโขลกพริกแกงค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเตรียมวัตถุดิบ
มันเป็นสิทธิส่วนบุคคล การใส่หน้ากากไม่ใส่เนี่ย ประชากรสหรัฐประเทศไหนก็ไม่รู้ บังคับกันไม่ได้เป็นสิทธิส่วนบุคคล เอาเข้าไป
ขั้นตอนแรกเราก็นำหน่อไม้ลงหม้อเลยนะคะ ให้หมดนะคะ แล้วเราก็ใส่ น้ำยะนางลงไปเลยค่ะ ใส่หมดเลยให้ท่วมนะคะ แล้วก็ใส่พริกแกงค่ะ ติดไฟได้เลย ใส่พริกแกงลงไป โอเคค่ะ เดี๋ยวรอน้ำเดือดเราก็จะปรุงรสเลยค่ะ เดี๋ยวน้ำเดือดเราใส่หมูสามชั้นลงไปก่อนนะคะ รอสักครู่ให้หมูสุกสักหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราตามเลยนะคะ แล้วเราก็ใส่เห็ดลงไปเลยนะคะ เห็ด เห็ดสามอย่างนี้ แล้วเราก็จะปรุงรสเลยนะคะ นะคะ จะใส่น้ำปลาร้าไปก่อนสัก สามช้อนก่อนนะคะ ก็ใส่อ่านี่ค่ะ คีบคีบปลาทู ไตปลา สักหนึ่งช้อนก่อนค่ะ ก็น้ำปลาหนึ่งช้อนค่ะ เดี๋ยวเราจะชิมดูก่อนนะคะว่า ตามด้วยเกลือค่ะเข้มข้นหน่อย นิดเดียวก็พอค่ะเกลือ เกลือ ตามด้วยน้ำตาลทรายสักเล็กน้อยนะคะ แค่นี้พอค่ะ เดี๋ยวชิมดูหวานเกินค่ะ ถ้าบางคนไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ น้ำตาลทราย ถ้าสายสุขภาพเนี่ยก็ไม่ต้องใส่พวกเนื้อหมูก็ได้ค่ะ แกงแค่พวกผักอย่างเดียวก็ อร่อยแล้วค่ะ แล้วก็ผงอูมามิสักหนึ่งช้อนชานะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวชิม ใช้ช้อนชิมนะคะ ลองชิมดูก่อนนะคะว่าเป็นไงรสชาติ ยังไม่เค็มนะคะ เดี๋ยวเราจะเพิ่มน้ำปลาค่ะ น้ำปลาอีกสักสองช้อนค่ะ ปลาร้าอีกหนึ่งช้อน แล้วก็ ขี้ปลาทูอีกหนึ่งช้อนค่ะ รอให้เดือดก่อนค่ะ เดี๋ยวค่อยคนให้เดือดชัดๆกว่านี้ เดือดมากกว่านี้ค่อยคนก็ได้
ครับ
อ่า อ่า หลังจากนั้นเราก็จะใส่ ข้าวเจ้าที่เราโขลกนะคะ เราไปแช่น้ำให้นิ่มแล้วก็ไปโขลก แล้วก็เอามาผสมน้ำอย่างนี้ค่ะ ถ้าเราใส่ไปทั้งก้อนเลยมันก็จะเป็นก้อนนะคะ เราก็คนแล้วก็ใส่เข้าไปนะคะ ถ้าไม่มีนี่เราก็ใช้แป้งข้าวเจ้าสำเร็จรูป แล้วก็ ละลายน้ำแล้วก็ใส่ลงไปได้นะคะ แต่อย่างนี้เขาเรียกข้าวเบือค่ะ ใส่ลงไปเลยก่อน สัก สามช้อนก่อนนะคะ จะดูว่าสี่ช้อนก็ได้ค่ะ จะดูว่าข้นมากข้นน้อยนะคะ ถ้าชอบข้นมากๆก็ใส่เยอะๆไปเลยค่ะ นี่เราดูก่อน เราต้องการความแบบ ข้นแบบ นี่ค่ะ ข้นๆนะคะ ข้นจากแป้งค่ะ นะคะ นะคะ เนื้อของเขาก็จะข้นขึ้นมาหน่อยนึง น้ำของเขาก็จะข้นเพิ่มมาอีกหน่อยนึงนะคะ เป็นเหนียวๆ ถ้าคนไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ต่อไปเราก็ ใส่เนี่ยค่ะ ผักหอมๆ อืม ใส่ผักชะอมนะคะ ผักชะอม ใบแมงลักค่ะ แล้วก็มีพริกลูกโดดสักเล็กน้อยนะคะ ก็ ปรุงเอาตามใจชอบเลยนะคะ ชอบรสแบบไหน เพื่อนๆก็สามารถ ปรุงได้แล้วก็ชิมดูตามใจชอบเลยค่ะ ค่ะ เมนูแกงเปรอะหน่อไม้ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ